เสียงเชียร์จิ๊กจ้าจิ๊กจ้าอยู่ครับเดี๋ยวเสียเฒ่าแก่ตี๋ทำอะไรครับ เฒ่าแก่ตี๋ทำอะไรครับ เฒ่าแก่ตี๋ทำอะไรดิ ทำขาลูกเตะไอ้ ทำโนลิงสายพาน ทำสองตัวเลยเลย ตัวไหนได้เลยตัวปั๊มด้วยเออเฒ่าแก่ตี๋ทำเลียนแบบเพชรเจริญนี่นี่ ฮะ ทำเลียนแบบเพชรเจริญนะ
ทำ เลียนแบบกันนี่
เลียนแบบเพชรเจริญนะ
คนละทรง
อ่า ฮัลโหลใครโทรมาวะ
หันนี่หันนี่
โอ้ให้ขันอีกตายอยู่ไว้นี่
เหรอ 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 อืม บ้านพี
นี่น็อตสองตัว ต้องงี้เว้ย ดีไหมงี้ ฮะได้ดีไหม เร่งดีไหมงี้คลิปอ่ะ ไม่ต้องกดเนาะอ่ะ เนี่ยเฒ่าแก่ตี๋เปิดนี่เฒ่าแก่ตี๋ทำสี่รอบแล้วนี่สี่รอบบนหรือสี่รอบล่างนี่ เนี่ยสี่รอบล่าง เรามาดูตู้ครับเรามาดูตู้นี่วะ ทำตู้ครับนี่ นี่ถอดลูกตีออกหมดแล้ววางสี่รอบล่างเลยด้วย ของแท้ของแท้ มาดูเรามาดูกันครับ ลูกตีเสี่ยอิฐเป็นยังไงครับ อ๋อ ใบตบครับใบตบ อืม
ไป ต้องไป
ใส่ลูกตีเดิมนี่
ฮะ
ตุนวดเดิมไหมนี่ซิปลาวเลย
ที่เปล่า
ซิปลาวเดิมนี่
ช่องเลย
นี่ <laughs> คล่องไหม พี่นิวเอาของหรือเอาขิง
ต้องของฟางสิ่งเลย
ไหนใส่อะไรเพิ่มมึง
ฮะ
ทำอะไรเพิ่มยังนี่ยัง ทำอะไรเพิ่มยัง
แค่ใส่ตะแกรงเฉย
ใส่แค่ไอ้ลูก นี่นะข้างล่างเนี่ย
อืม ตรงนี้ใส่ลูกตี
นี่ใส่ลูกตี
ลูก ลูกตีใส่
ใส่สีรอบล่างอย่างเดียวนี่มันนี่
ฮะ
วางสีรอบล่างอย่างเดียวนี่มันนี่
ลูกตีใส่ตัวเป็นตัวเลยจะได้ตู้เบา
<laughs> ตีเข่าออกไว้เนี่ย
ไปนั่นกี่ใบ
อ่ะอ่ะ